วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จแทนพระองค์ไปทรงวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เนื่องในวันที่ระลึกคล้ายวันสวรรคต หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ด้านหน้าพระราชวังสราญรมย์ เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ในการนี้ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่สี่ แห่งราชวงศ์จักรี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย กับสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ และความผาสุกของอาณาประชาราษฎร์ ทรงเป็นนักดาราศาสตร์ โดยทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างแม่นยำ ล่วงหน้า สอง ปี ว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด มองเห็นได้ชัดเจนที่สุดที่บ้านว่ากอ เมืองประจวบคีรีขันธ์ และได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาครั้งนั้น หลังจากที่เสด็จพระราชดำเนินกลับมายังพระนคร พระองค์ทรงพระประชวรเป็นไข้ และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด สิริพระชนมพรรษา หกสิบสี่ พรรษา ทรงครองราชย์ สิบเจ็ด ปี ต่อมารัฐบาลได้ประกาศยกย่องพระเกียรติคุณรัชกาลที่สี่ ให้เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และกำหนดให้วันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ โดยในช่วงเช้าวันนี้ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่สี่ หน้าพระราชวังสราญรมย์ สมาชิกราชสกุล หน่วยงานภาครัฐและเอกชน นำพวงมาลาไปถวายราชสักการะ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นอกจากนี้ณพระวิหารหลวงวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม เขตพระนครกรุงเทพมหานคร มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่รัชกาลที่สี่ สำหรับวัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม เป็นพระอารามหลวงประจำรัชกาลที่สี่ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น สำหรับพระสงฆ์คณะธรรมยุติกนิกาย ทรงนำพระพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องในการพระราชพิธีต่างๆ เช่นพระราชพิธีบรมราชาภิเษก และพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ซึ่งแต่เดิมมีเพียงพิธีทางพราหมณ์